สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับครับวิดีโอนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเช็คนะครับ แรมในเครื่อง Oppo นะครับคุณผู้ชมคนไหนใช้เครื่อง Oppo อยู่นะครับยี่ห้อ Oppo อยู่นะครับลองไปเช็คแรมดูนะครับว่าเครื่องของเรามีแรมเท่าไหร่นะครับแล้ว เป็น Cpu ใช้กี่ core นะครับเราสามารถเช็คได้นะครับโดยที่ไม่ต้องโหลดแอปเลยนะครับผมก่อนอื่นนะครับให้คุณผู้ชมมาที่การตั้งค่านะครับหรือ Setting นั่นเองนะครับรูปฟันเฟืองนะครับตรงนี้ รอสักครู่นะครับคราวนี้นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับเลื่อนลงมาครับผม เลื่อนลงมาเรื่อยๆเลยนะครับมาดูคำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับตรงนี้นะ นะครับใน Oppo จะมีทุกเครื่องเลยนะครับ คลิกเข้าไปครับแล้วคุณผู้ชมจะเจอ เกี่ยวกับโทรศัพท์ทั้งหมดเลยครับมีทั้งรุ่นเวอร์ชันนะครับแล้วก็เวอร์ชัน Android นะครับเครื่องประมวลผลนะครับอ่าเครื่องประมวลผลก็คือเขาเรียกว่าเป็น Cpu นะครับมีการประมวลผลอยู่ แปด core นะครับก็คือแปด core เครื่องของผมนะของคุณผู้ชมอาจจะมีหลาย core มากกว่าผมหรือน้อยกว่าผมนะครับต้องดูตรงนี้นะครับในที่นี้นะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาต้องพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษเป็น eight นะครับทำไมไม่ใช้ตัวเลขเนาะ แต่อันนี้เป็น eight นะครับก็คือแปด core ของผมส่วน ram นะครับเนี่ยครับ ram ของผมอยู่สามจิกนะครับ พื้นที่จัดเก็บนะครับตอนนี้ของผมอยู่ใช้สามารถใช้งานได้อยู่ที่สามสิบสองจิกแต่ใช้ได้นะครับหรือพื้นที่เหลือของผมอยู่ที่ห้าสิบเจ็ด อ่าห้าร้อยเจ็ดสิบเมกนะครับ แต่พื้นที่ทั้งหมดของผมสามสิบสองจิกนะครับในเครื่องนี้อันนี้หมายเลขบิลนะครับผมอันนี้นะคุณผู้ชมน่าจะทราบอยู่เนาะหมายเลขบิล นะครับนี่ก็คือเกี่ยวกับ นะครับเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับก็คือสเปคนะครับรวมอยู่ในนี้ในที่นี้นะครับเขาจะบอกไม่ครบสูตรเท่าไหร่แต่เขาจะบอกหลักๆเลยนะครับคือ Cpu กับ RAM นะครับแต่ Cpu ของผมเนี่ยอยู่แปด core นะครับก็ถือว่ากลางๆนะไม่ไม่ได้แรงมากอะไรส่วน RAM นะครับก็สามจิกนะครับในที่นี้แต่ใช้งานจริงๆผมเชื่อเลยยังไม่ถึงสามจิกแน่นอน นะครับอาจจะได้ สองจุดเจ็ดห้า เนี่ยจิกอะไรแบบเนี้ยครับ อ่าแต่วิธีการเช็คก็คือเข้ามาตรงเนี้ยนะครับง่ายๆนะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนอยากจะทราบว่าเครื่องของเราใช้ Cpu อะไรนะครับใช้ ram อะไรแล้วใช้ ram กี่จิกนะครับลองมาเช็คได้แล้วก็เช็คพื้นที่ได้ด้วยนะครับตรงนี้คือวิธีการเช็คง่ายๆนะครับคุณผู้ชมคนไหนคิดว่าคลิปวันนี้นะครับมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับก็คลิปวันนี้นะครับคุณผู้ชมอยากให้ผมสอนอะไรเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับคลิปวิดีโอหน้านะครับก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับติดปัญหาอะไรคอมพิวเตอร์ Facebook มือถืออะไรต่างๆครับเกี่ยวกับไอทีนะครับคอมเมนต์มาถามผมได้เลยนะครับแล้วผมก็จะไปหาคอนเทนต์ให้ถ้าผมรู้เลยผมก็จะตอบให้ถ้าผมไม่รู้ผมขอไป test ก่อนพอผม test แล้วเห็นว่าได้ผลผมก็จะมาอัดคลิปสอนนะครับเป็นบทเรียนไปนะครับแล้วก็จะได้สามารถเอา ไปต่อยอดได้แล้วก็แชร์ให้ผู้อื่นได้รู้ด้วยเนาะอันนี้นะครับก็ถ้าใครมีความรู้เพิ่มเติมก็มาแชร์กันได้นะครับผมก็คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับส่วนคลิปหน้า เอ็น เอ็น สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel จะมาสอนอะไรก็รอติดตามชมกันได้ส่วนคลิปวันนี้สวัสดีครับ